สวัสดีนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันแรม 15 ค่ำ เดือน 8 หรือว่าเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือวันดับเนาะ ที่คนโบราณพาเรียกครับวันดับวันดับ นะครับก็คือดับเดือน 8 ส่วนวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวัน ขึ้น1 ค่ำเดือน 9นะครับดังนั้นในวันนี้ก็ ถือว่าเป็นวันใหญ่วันสำคัญอีกวันหนึ่ง ในด้านพระพุทธศาสนานะครับซึ่ง ในฐานะที่ผมนะครับเป็นชาวพุทธนับถือศาสนาพุทธนะครับ สิ่งที่ ทำก็คือการทำบุญตักบาตรนะครับ ถวายภัตตาหารนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์ นะครับวันนี้ก็ มากันเยอะพอสมควรนะครับ แต่เนื่องจาก พี่น้องบางคนครับอาจจะมีภารกิจการงานต่างๆนะครับก็มาบ้างไม่ได้มาบ้าง เพราะว่าพิธีการทางสงฆ์ครับกว่าจะแล้วก็ โมงครึ่งนะครับหรือว่า 07.30 น.แต่กรณีพี่น้องบางคนครับที่ไปทำงานนะครับ ส่วนใหญ่เขาก็จะออก ประมาณ 7:30 น.หรือว่า 07.30 น.ไปถึงหน้างานก็ 2 โมงเช้าอะไรประมาณนี้นะครับ ดังนั้นในการ ทำบุญนะครับว่าจะเป็นวัน8 ค่ำ 15 ค่ำ ก็จะมากันไม่ค่อยเต็มที่นะครับยกเว้นวันใหญ่ๆวันสำคัญ นะครับอย่างเช่นวันถวายเทียนเข้าพรรษา วันออกพรรษาวันเทศมหาชาติหรือว่าวัน ที่มีความสำคัญวันกิจกรรมใหญ่ๆ นะครับถึงจะมี ผู้คนมาเยอะนะครับ ปกติก็ ถ้าวันเข้าพรรษาหรือออกพรรษาครับศาลาตัวนี้ก็ คนจะเต็มเลยนะครับเสา32ต้น นะครับคนจะเต็มศาลา แต่ช่วงนี้ก็ถือว่ามา 40-50 คนก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่นี่ก็เพิ่งเริ่มมานะครับเพิ่งเริ่มแต่เช้า ผมก็น่าจะมาประมาณคนที่10อะไรประมาณนี้นะครับ ว่ามีคน เดินทางมาก่อนผมแล้ว นะครับก็คือหลังจากที่เราจุดเทียนธูปนะครับบูชาพระรัตนตรัย นะครับเราก็มาใส่บาตรนะครับที่ถาดสำรับ นะครับตักบาตรข้าวที่บาตร นะครับมีน้ำมีอะไรก็ไปวางตรงอาสน์สงฆ์
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ก เมสุมิจฉาจาราเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิมานิปัญจสิกขาปะทานิสีเลนะสุคติยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย
ภันเต วิปติปตังปฏิคหานังปูชามิทุติยัมปิ วิปติปตังปฏิคหานังปูชามิตติยัมปิวิปติปตังปฏิคหานังปูชามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชา ปัญญาปฏิปัจจริโตจิตวามุนินโทตันเตชะภาวตุเตชยมังคลานินันโทปนัน วิโพธังมเหติงโกเตนะเทระพุทธเกนะธรรมะยันโตอิโตปเทสวิตินาจิตวามุนินโทตันเตชะ ภาวตุเตชยมังคลานิโตคา เทติพุทธเกนะทุทัสหาทังรามังวิสุทธิจุติเมติภะคะปิทานังญาณังเทนะวิธินาจิตวามุนิโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิพุทธชยมังคลาสกาทายโยวาจโนทินาติเมสรเตมะตะเตตวานเนกวิวิธานิโยปาทวานิโมขันตุ อาทิ Gameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā.
ตั้งใจบูชาต่อพระพุทธ ถวายต่อพระสงฆ์ นะโม tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Imaṃ sūpabyañjanasampannaṃ sālīnaṃ bhojanam udakaṃ varaṃ buddhassa pūjema.
พอแล้ว
Imāni mayaṃ bhante bhattāni catupaccayāni saparivārāni bhikkhusaṅghassa oṇojayāma. Sādhu no bhante bhikkhūnaṃ hitāya sukhāya. ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อผล เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติข้าพเจ้าทั้งหลาย ในสิ้นกาลนานเทอญ